สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับพบกันอีกแล้วนะครับ กับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ คลิปนี้ผมอยู่ที่บ้านซ้อตำบลปงน้อยอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนที่ กำลังมองหารถไถคูโบต้ามือสองแบบรถบ้านๆคุณภาพแบบเดิมๆนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมกันที่นี่มีรถ สามสี่ คัน บอกได้เลยนะครับว่าเป็นรถบ้านๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะซื้อมา ขายต่อนะ แต่ว่าซื้อมาจากชาวบ้านโดยตรงเลยนะครับ ราคาเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราคาเกี่ยวกับรูปทรงของรถเกี่ยวกับอะไรอุปกรณ์ต่างๆ ว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่ แต่ก่อนที่จะไปชมกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยด้วยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกัน มาครับท่านผู้ชมครับ มาดูคันนี้กันก่อนครับวันนี้ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ คันนี้บอกเลยนะครับว่าเป็นรถของกองทุนหมู่บ้านครับทุกคน เป็นรถของกองทุนหมู่บ้านจากอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนี่เองนะรถที่นี่ไม่ได้มาจากที่ไหนนะครับ ที่จังหวัดเชียงรายนะเป็นรถจากจังหวัดเชียงรายเลย ผมพาทุกคนมาดูครับเป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์ นะฮะไม่ใช่รุ่น เอส ที รุ่นนี้ไม่ไม่มีเกียร์ torque นะฮะ ดูสภาพฮะดูหัวน็อตฮะ หัวน็อตนี่เดิมๆเลยนะครับทุกคน ความผุความอะไรไม่มี ดูเลขไมล์เลขไมล์นี่หนึ่งพันสองร้อย ยี่สิบชั่วโมงนะครับ เดิมๆเลยนะครับไม่มีการกลับไมล์นะฮะอันนี้เป็นรถของรถกองทุนหมู่บ้านนะครับทุกคน นี่เป็นผาน ผาน ช้างฮะผานช้างสองสองหก อี หกใบฮะน่าจะเป็นยี่สิบสี่คูณหก ยี่สิบสี่คูณหกนี่ดูข้างหลังนะครับทุกคน ข้างหลังนี่เดิมๆเลยยังไม่มีพาเลยนะครับยังไม่พาเนี่ยเดิมๆเลยไม่มีการทำสีนะครับที่นี่จะไม่มีการทำสีซื้อมายังไงก็ทำความสะอาดนะฮะแล้วก็ให้กับทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับว่าไม่มีการย้อมแมวไม่มีการทำสีเอาแบบเดิมๆกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนลองสตาร์ทดูดูลองดูสตาร์ทลองเช็คระบบดูก่อน ลองเช็คระบบดู เห็นไหมสตาร์ทชึ่มเลยคน นี่ เดี๋ยวยกเดี๋ยว เช็คดูระบบล้อเช็คดูระบบล้อก่อน เออ เช็คดูล้อฮะ นี่ล้อหน้านี่แน่นฮะลูกปืนลูกหมากยังแน่นอยู่เลยนะครับ ลูกปืนลูกหมากยังแน่นอยู่เลย ด้านขวาก็ได้นะครับทุกคน เดี๋ยวดู ดูไอหน่อยดูไอหน่อย ไอหน่อยเป็นไง ดูข้างในอ่ะ นะแห้งเลยฮะไม่มีควันนะฮะทุกคน นี่ เห็นไหม นี่ โอ้โหมือเดียวด้วยนะ อืม อ่ะเรียบร้อย นี่ขนาดมือผมยังไม่เปื้อนเลยน้ำมันเลย เนี่ยไม่ไม่แค่ทำความสะอาดเฉยๆนะครับ แบบเดิมๆเลยนะครับทุกคน เกียร์ดีโฟร์ดี ยางนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน ยางนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นรถหมู่บ้านนะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ารถหมู่บ้านนี่เป็นรถที่ ไม่ค่อยช้ำสักเท่าไหร่นะฮะ ระบบไฟก็ เรียบร้อยโอ้โหที่ที่ เดิมๆเลยนะครับเห็นไหมนี่ หลังคานี่เดิมๆเลยนะครับ มีเล่มมีทะเบียนพร้อมนะครับทุกคน มีเล่มมีทะเบียนพร้อมคันนี้ปีห้าหกนะครับคันนี้รถปีห้าหก ผมว่าจะยกหาแต่ว่าตัวนี้สลักสลักมันต้องเอาอะไรข้อสักหน่อยก่อน ทดลองก่อน แต่มันยกได้อยู่แล้วนะครับไม่ยกดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องหาอะไรมาข้อนี้แต่มันยกได้อยู่แล้วแหละ นี่ฮะเดิมๆนะทุกคน อ่ะเครื่องก่อน นี่ฮะ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับคันนี้ท่านได้สนใจนะฮะเป็นรถกองทุนหมู่บ้านนะครับ เป็นรถของกองทุนหมู่บ้านที่ซื้อมาแล้วทีนี้ก็ ไม่มีคนดูแลไม่มีคนขับนะครับก็เลย จอดไว้เฉยๆก็ มันก็จะไม่มีประโยชน์ก็เลยขาย รถเพื่อจะเอาเงินไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นจออยู่หน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับที่ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ หกนะฮะเจ็ด หก แปด ศูนย์นะครับโทรมาได้เลยที่ พ่อเหมยนะครับนี่นี่เจ้าของพ่อเหมยฮะกำลัง ขมักเขม้นกับการติดตั้งเจ้า อีแตนอีแตนซิ่งอีแตนต่ำนะฮะถ้าอยากได้ก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับทุกคน หรือจะให้วิ่งให้ดูนะ หรือจะให้วิ่งให้ดูก็ได้นะ ก็ลองครับวิ่งให้เป็นพอกำแล้ว สตาร์ทเดินหน้าเดินถอยหน้าเดินหน้าถอยหลัง ไอ้ตัวหลังถ้ามันจะรุดไปป่ะสลักมันจะรุดก่อนใครตัวหันสลักมันจะรุดหาอย่างตอก หาหาอย่างตอก หาค้อนตอกไปหน่อย ตัดเข่งขยับหน่อย เดี๋ยวผมจะให้ พ่อเหมยสตาร์ท ช่ำเดียวนะ เนี่ย คุณพ่อเหมยเนี่ยอายุเจ็ดสิบสองปีนะฮะอายุเจ็ดสิบสองปีนะครับเนี่ย ขับรถไถเก่งเลยแหละซ่อมแซมนะฮะ นี่ ไถครบ นี่ผ่านไปเดี๋ยวตอกนี่หน่อยเอาเอาเอาลงหน่อยหนึ่งก่อน เอาเอาเอาผ่านผ่านลงหน่อยหนึ่ง ให้มันเข้าล็อกมันหน่อยหนึ่ง เห็นหน่อยหนึ่งเออ หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งนิดเดียวนี่เดียวเออเกินเกิน โอเค ร้อยนะครับ นี่ฮะ ผานช้างนะครับนี่ผานช้างยี่สิบสี่คูณหกนี่ รถหมู่บ้านนะครับนี่เป็นรถของกองทุนหมู่บ้านที่ซื้อมานะทางภาคเหนือนี่เขาจะนิยมซื้อรถไถหรือไม่ก็เป็นซื้อรถไทยแลนด์นะฮะทุกคน นี่ ใช้งานได้ตามปกตินะครับอุปกรณ์สามชิ้นนะฮะมีตัวปั่นโรตารี่มีผานหน้าผานหลังแล้วก็มีตัวปั่นโรตารี่สามอย่างครับราคาเปิดอยู่ที่สองแสน แปดหมื่นห้าพันบาทครับแต่ถ้าท่านใดที่ชมคลิปจากพรรธน์พลคนรากหญ้าทางช่อง YouTube นะฮะ ทางช่อง YouTube หรือทางเพจนะฮะ บอกพ่อเหมยได้เลยนะครับราคาอาจจะลดได้เป็นพิเศษยิ่งกว่านี้อีกนะครับทุกคนนี่ ติดต่อได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคันครับเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งคัน